ในหุบเขาลึกของป่าฝนอเมซอนที่กว้างใหญ่ เสียงนกร้องประสานกับเสียงลำธารไหลริน เสียงใบไม้ไหวเอื่อยในสายลม กลิ่นอบอวลของดินชื้นและดอกไม้ป่าทำให้อากาศเต็มไปด้วยความสดชื่นและชีวิตชีวา ดินแดนแห่งนี้คือบ้านของชนเผ่าคูรูปิรา ชนเผ่าที่เคารพธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งมีพลังและชีวิตที่ควรได้รับการปกป้อง ในยุคโบราณที่ยังไม่มีการบุกรุกเข้าสู่ป่าใหญ่ พ่อเฒ่าชาวคูรูปิราชื่อว่าตันบารา เป็นผู้เล่าเรื่องและรักษาองค์ความรู้ของธรรมชาติให้กับคนรุ่นหลัง เสียงพูดของเขาช้าๆ นุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งปัญญา ทุกครั้งที่เขาพูดถึงคูรูปิรา มนุษย์ป่าผู้นี้จะถ่ายทอดเรื่องราวของวิญญาณและพลังแห่งป่า ที่พร้อมจะอุทิศตนเพื่อปกป้องดินแดนทุ่งใหญ่ที่เป็นบ้านของพวกเขา ตันบาราเล่าว่า เมื่อแสงแรกของพระอาทิตย์ส่องลงมากระทบยอดไม้ เสียงร้องของนกรวมถึงเสียงน้ำตกที่หลั่งไหลเหมือนบทเพลงแห่งชีวิต ซึ่งดังกึกก้องผ่านป่าใหญ่ ให้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่แบ่งปันชีวิตร่วมกับสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน เขาสอนลูกหลานว่า ธรรมชาติคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ให้ทั้งอากาศ น้ำ และอาหาร พวกเขาจึงต้องคอยดูแลด้วยความเคารพและรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ในชุมชนคูรูปิรา การปลูกข้าวโพดและเก็บผลไม้ต้องทำอย่างระมัดระวัง ไม่เกินความจำเป็น และพร้อมที่จะให้ผืนป่าฟื้นฟูตัวเองเสมอ ตันบารามักย้ำว่า หากเราใช้ธรรมชาติเหมือนยืมของ เชื่อเถอะ เราต้องคืนด้วยมือที่แข็งแรงและใจที่อ่อนโยน คติคำสอนนี้ทำให้ลูกหลานทุกคนเรียนรู้ที่จะแบ่งปันและไม่เบียดเบียน วันหนึ่ง เมื่อหนุ่มน้อยชื่ออูบาเติบโตขึ้นในเงาป่า เขาเริ่มสงสัยว่าทำไมผืนป่าบางส่วนจึงเริ่มเปลี่ยนแปลง มีเสียงเล่าเรื่องลมว่ามีนักล่าสัตว์เข้ามาทำลายที่อยู่ของสัตว์ป่า จนพวกเขาต้องอพยพ อันเป็นความทุกข์ใจของชุมชน พ่อเฒ่าตันบาราจึงเรียกอูบามาพูดคุยถึงความสำคัญของรักษาสมดุล ลูกเอ๋ย การละเมิดธรรมชาติคือการทำร้ายตัวเราเอง เหมือนเราตัดกิ่งไม้ที่พาเงามาให้เรานั่ง ตันบาราเล่าตำนานแห่งคูรูปิราให้ชายหนุ่มฟังอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของวิญญาณผู้ปกปักป่า ที่ปรากฏเป็นรูปเงาและแสงระยิบระยับในคืนเดือนมืด วิญญาณคูรูปิราเหมือนผู้พิทักษ์ เขารักษากฎของป่าอย่างเคร่งครัด และจะลงโทษผู้ที่ล่วงละเมิด โดยความเงียบงันที่ทำให้คนหลงทางในป่า หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดที่ลุกลามเหมือนโรคที่ไม่เห็นได้ชัด แต่ถ้าผู้ใดกลับตัวและให้คำมั่นว่าจะปกป้องป่าอย่างแท้จริง คูรูปิราก็จะเป็นผู้รักษาและปกป้องพวกเขา อูบาตื่นตระหนักว่าเขามีส่วนรับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ของป่าและสัตว์ป่า เขาจึงเริ่มเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อชักชวนผู้คนให้เข้าใจและเคารพธรรมชาติ ท่ามกลางเสียงประสานของกลองและเพลงพื้นเมืองที่ถูกบรรเลง เขาเล่าถึงคำสอนของตันบารา และเรื่องราวของคูรูปิราให้ทุกคนฟัง ใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังที่จะเห็นชุมชนร่วมมือกันรักษาป่าใหญ่ให้ยั่งยืน ความพยายามของอูบาประสบความสำเร็จเมื่อชาวบ้านเริ่มปลูกต้นไม้คืนสู่ผืนป่า และหยุดการล่าสัตว์โดยไม่จำเป็น ทุกคนร่วมกันสืบสานงานฝีมือดั้งเดิมและไมตรีจิตต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อป่าค่อยๆฝืนตัว เสียงน้ำและเสียงนกก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผืนป่าคูรูปิรามีชีวิตชีวาเหมือนตำนานที่พ่อเฒ่าตันบาราเล่าไว้ ในที่สุด อูบาทำหน้าที่เป็นผู้สืบทอดคำสอน คูรูปิราไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แต่มันคือชีวิตและหัวใจของชุมชน ที่สอนให้ทุกคนรักและเคารพธรรมชาติอย่างแท้จริง ธรรมชาติไม่ใช่เพียงทรัพยากร หากแต่เป็นครอบครัวและผู้ปกป้องที่คอยดูแลลูกหลานผ่านกาลเวลา ทุกปีเมื่อลมพัดเอาเสียงนกร้องและกลิ่นดินชื้นมาเยือน ชาวคูรูปิราจะรวมตัวกันที่ลานกว้างกลางป่า จุดหน้ากองไฟ รำลึกถึงคูรูปิรา วิญญาณผู้ปกป้อง ด้วยความเคารพและเครื่องบูชาที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยหัวใจ เพราะพวกเขารู้ดีว่าคูรูปิราไม่ใช่เรื่องเล่า หากเป็นการผูกพันที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความรักและเอื้อเฟื้อที่แท้จริงต่อธรรมชาติ จะนำพาชุมชนและโลกไปสู่ความสมดุลและสงบสุขอย่างแท้จริง เรื่องราวของคูรูปิราจึงเป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนใจว่าการรักษาธรรมชาติไม่ใช่ทางเลือก หากเป็นหน้าที่ของทุกคนในโลกนี้ เพราะเมื่อธรรมชาติได้รับการเคารพ เราก็จะได้รับการปกป้องและความสมบูรณ์กลับมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด